ก็ขึ้นกันมาทุกวัน เนี่ย ขึ้นกันมาทุกวันเนี่ย จิ๋วว่า เนี่ยเห็นปะเห็นปะเอาหน้าแทกเนี่ยเห็นนะเอาหน้าจิ้มที่กล่องผลไม้ขึ้นมาดีๆ รู้จักแสดงความรักแม่ก่อนแสดงความรักแม่ก่อนแล้วแม่จะให้เข้าใจไหมเข้าใจไหมจิ๋วหลิวจิ๋วหลิวจิ๋วหลิวเข้าใจไหมจะรอยจะรอยจะรอย <laughs> ไม่ให้หรอก อ่ะ ค่อยๆกินอ่ะจิ๋วมาลูก จิ๋วต้องเคี้ยวแม่ต้องให้น้องเคี้ยวนะน้องรีบกิน เดี๋ยวพี่เพลินคอย พี่เพลิน อ่ะ จิ๋วลูก อ่ะเคี้ยวจิ๋วเคี้ยวจิ๋วเคี้ยวก่อนจิ๋วเคี้ยวเดี๋ยวจิ๋วอ้วกอีก ไปพอ
ถึงเวลาทุกคนแต่ก็ใกล้ละอีก10 นาทีดูนี่ดูลุกขึ้นมาแบบ พี่เพลิร์นไหนขอดูหน้าหน่อยทำไมหิวข้าวหรอ หิวข้าวหรอ อะไรเลยไอ้จิ๋วว่าไอ้จิ๋วนี่อาการหนักกว่าเลยหิวสุดเลย รอก่อนยังไม่ถึงเวลาเข้าใจไหมที่แม่พูดอ่ะเข้าใจไหมคะ รอก่อน ดูพาเพลินดิสายตาแบบ โอ้ยหนูหิวมากแล้วหนูหิวมากแล้วไอ้จิ๋วว่า หนูก็หิวมากแล้ว เลยเหรอไม่ไหวกันเลยเหรอ ฮะ เหรอ ขนาดนั้นเลย อ่ะงั้นไปขนาดนั้นก็ไปเลยลงไปกินก่อนเลยหยุดหยุดหยุด ขนสองนางแบบผัดขนเยอะมากต้องเอาผ้ามาคลุมที่นอนไว้หยุด เออ กินไหมอ่ะพี่เพลิร์นกินไหมจิ๋ว หยุดอย่ามาก้นพี่เพลิร์นก่อน พี่เพลิร์นอย่ามาดึบแม่ ไปเลยไปเอาตุ๊กตามาเอาตุ๊กตามากินข้าวแม่เปิดประตูละเปิดประตูละจิ๋วช่างมาละช่างมาละ ไปพี่เพลิร์นเอาตุ๊กตาก่อน ตุ๊กตามาเร็ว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 เอาไปสิ ไอ้จิ๋วอย่าแย่งพี่ยัง ดูมันดิจิ๋วอย่าตกบันได หันขา เฮ้ยมันนี่เดี๋ยวก็กลิ้งลงไปเป็นลูกหมูหรอก ยัง อีลิง อีลิงจริงเลย เอาไป โอ้มันคว่ำตะกร้า เพราะว่า <coughs> โทษค่ะ เพราะว่าตุ๊กตาชิบะมันอยู่ก้นตะกร้าเนี่ย มันไปเอาออกมาทำไม แม่อุตส่าห์ซ่อนไว้ข้างล่างเอานั่งทับหัวพี่เพร์ลแล้วจิ๋วดูนี่ จิ๋วว่า นั่งทับหัวพี่เพร์ลแล้วขยับ เฮ้ยเรานี่ กวนป่วยจริงๆกวนป่วยปีแปรกอ <laughs>
ตาลูกขี้กวน
วันนี้แม่จะพาสองคนลงไปฉี่ดึกหน่อยเพราะว่าแม่แก้ปัญหาไอ้จิ๋วฉี่แต่เช้า รู้ป่ะแม่จะพาลงไปฉี่ดึกนะคะ รู้ไหมอีหนูซูซ่า ไปเล่นไป เนี่ยเล่นตุ๊กตากับน้องไปเลย เนาะพี่ไม่เล่นก็น้องก็เล่นไป สู้ชีวิตมากชิบะ สภาพ นี่ นี่อีตัวพี่ซ่อนอยู่นี่ เล่นกันจนพี่แพนด้ากระเด็นออกมาผ้าแม่โอคุมหมอนคุมอะไรไว้กระเด็นออกมาหมด นี่ นี่อีตัวพี่อยู่นี่ นี่ ทำหน้าตาไม่รู้ไม่ชี้ อย่ามาไม่รู้ไม่ชี้จ้าหล่อนน่ะทั้งคู่ฉันเห็นฉันมีกล้อง นี่ อีตัวนี้อีตัวเนี้ยหน้าเศร้าตลอด หน้าสำนึกผิดตลอดหน้าสำนึกผิดแต่นิสัยอ่ะไม่สำนึกผิด ดูดิเห็นป่ะ จะรีบแก่ไปไหนเนี่ยเพิ่งขวบเดียว ดูนะ <laughs> โอ้โห แม่ยังไม่พาลงไปฉี่หรอกแม่จะลงให้ลงฉี่ช้าให้แม่ปิดร้านเสร็จก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจิ๋วฉี่บนห้องอีก3 วันแล้วจิ๋วฉี่ตอนเช้าเนี่ย บนห้องเนี่ย เปลี่ยนเวลาฉี่ตอนกลางคืนแล้วค่ะ นอนรอไปก่อนเลยเนี่ยขีดแล้วเจ็บไปหมดแล้วแขนแดงไปหมดแล้วเนี่ย ฮะดูดิเนี่ยทุกคนดูเนี่ยเนี่ย เห็นไหมไก่ไว้อยู่อย่างเงี้ย ฮะ นอนได้แล้วนะ นะ โอเคยังอ่ะพอแล้วนะ ไม่เกาแล้วนะ นอนนะ ไม่บ่นแล้วนะเข้าใจไหม เดี๋ยวรอป้ามาทีเดียว เจ็บเข้าใจเปล่า ฮะ ตอนเด็กๆก็ไม่เห็นแท้มือเลย โตแล้วทำไมมาแท้ ให้ดูดเฉยๆเอาเนี่ย ดูดเฉยๆห้ามแท้อ่ะดูดอ่ะ ดูดไป เนี่ยไม่ให้แท้ ให้ดูด อ่ะดูด เนี่ย หันษาแม่เจ็บมาดูพี่เพร์ลอยู่ตรงนู้นนะคะ ฮะทำไมเป็นงี้อ่ะ เอ้าดูดไปเฉยๆ อ่ะแม่จะดูหนังแล้วนะ โอเคนะ เรื่องมันเดี๋ยวมันปีนขึ้นมาทับเลยดูคนดูนี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นตัวแม่โอไหมเนี่ย โอ้โห ทำไมแล้วมาทำหน้างอ เอาตุ๊กตาแล้วขึ้นมาทับทั้งตัวเนี่ย โอ้ย จิ๋วจิ๋วไปนอนไป ไปนอนได้แล้ว นู่นไปหาพี่เพลิร์นเขาลุกมาแล้วไปไปไป ไปไปนู่นเลยว้าย กันนัวนู่นละ เออ เออ โอ้ยฉันจะได้นอนไหมคืนเนี้ย ฮะ ดู จะได้นอนไหมคืนเนี้ย ดู เออเออพี่เพลิร์น ไอ้ ดูมันโอ้โห ดูดูโอ๊ย เออเออ หยุดหยุด หยุดทั้งคู่เลยพอ เออ โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย